สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับชินที่ชิน MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะ ตอนนี้นะคะชินอยู่กับรถ MG S ไฟ รุ่น D พัทนะคะ ราคาค่าตัวสุดพิเศษอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ก่อนลูกค้าจะเข้าไปรับชมคลิปนะคะ ชินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชินอยู่กับ MG S ไฟ รุ่น D พัทนะคะ ตัวนี้นะคะรถมีส่งมอบทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในสีนะคะไทเทเนียมค่ะ สีขาวแล้วก็สีเทาของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งไกลอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก กิโลค่ะ มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ความจุแบตเตอรี่ของเขานะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ สีดำนะคะ ขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะ ที่ไม่ชอบในเรื่องของตัวซันรูฟค่ะตัวนี้นะคะเหมาะกับคุณลูกค้ามากๆเลย แล้วก็ราคาสุดประหยัดมากๆอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมแบบนี้เลยค่ะ ส่วนกระจังด้านหน้าค่ะจะเป็นแบบ Adaptive Grille ค่ะ กระจกมองข้างเขานะคะ จะตัดเป็นสีดำนะคะ ให้เข้ากับตัวรถสีขาวเท่ๆแบบนี้เลย และตัวนี้นะคะ ในกระจกมองข้างเขามี blind spot ให้คุณลูกค้าด้วย แต่ว่าจะไม่มีกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้เราจะตัดออกไปนั่นเองค่ะ ตัว keyless ค่ะเขายังมีให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เราตัดออกไปค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นในเรื่องของตัวซันรูฟนั่นเองค่ะราวจากราวหลังคาเราก็ยังจะมีให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ มาชมนะคะว่าในตัวนี้เขาตัดอะไรออกไปบ้างนะคะ ในตัวนี้ค่ะเขาจะมีเป็นกล้องนะคะ เป็นกล้องช่วยถอย จากถ้าเป็นตัวรุ่น X กับรุ่น V อ่ะเขาจะมีเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ ให้ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีในเรื่องของกล้องถอยหลังให้แล้วเซ็นเซอร์รอบคัน สี่ จุดเขายังมีให้ลูกค้าเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่หายไปค่ะจะเป็นในเรื่องของตัวท้ายนะคะ เราจะไม่มีท้ายไฟฟ้าให้ แต่ว่าเราจะเป็นท้ายแบบแมนนวลนะคะ ตัวนี้ยกง่ายค่ะ ไม่หนักแล้วก็สะดวกสบายด้วย ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะอยากสั่งนะคะ ในเรื่องของตัวท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งชินได้นะคะ ตัวนี้ชินบริการติดตั้งให้ค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของตัวท้ายไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมภายในตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับภายในตัวรถของ MG S ไฟ นะคะ รุ่น D Plus ตัวนี้ค่ะพวงมาลัยฟังก์ชันของเขานะคะ เรายังจะมีให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่เราตัดออกไปในตัวนี้นะคะแล้วก็จะไม่มีนะคะ ก็คือในเรื่องของ wireless charger ค่ะ ตัวนี้เราจะไม่ได้มีให้ แล้วก็ในเรื่องของตัว sunroof ค่ะ แล้วก็ไฟนะคะ ที่จะเป็นด้านข้างนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเราจะไม่มีให้ตัวนี้เราตัดออกไปสำหรับเบาะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับแบบ manual ค่ะ ในตัวรุ่นนี้ค่ะ จะไม่ได้มีแบบไฟฟ้าให้นะคะ เหมือนในตัวรุ่น X แล้วก็รุ่น V ค่ะ ตัวนี้ก็บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ หน้าจอของเขาค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอ Entertainment ขนาดใหญ่เท่าเดิมเลยค่ะ เหมือนในรุ่นของ MG S ไฟ รุ่น X นะคะ แล้วก็รุ่น V นั่นเองค่ะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย สำหรับแคมเปญนะคะ MG S5 รุ่น D Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรหาชินได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก นะคะ หรือจะโทรเข้ามานะคะ ที่ศูนย์ MG ของเราได้เลยค่ะ MG เมกาชัยพฤกษ์นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า ห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชินต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย